มาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะเป็นลักษณะของการทุจริตเรื่องของค่าตั๋วที่จะเข้าไปภายในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะคะก่อนหน้านี้มีการสั่งย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเพื่อจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทีนี้เนี่ยรูปแบบเนื่องจากว่ามันเป็น e-ticket นะคะแล้วมันจะโกงกันยังไง แล้วส่วนต่างที่ว่าที่มีการตั้งข้อสังเกตมีการตรวจสอบตั้งข้อสงสัยว่า น่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยทำอย่างไรคุณผู้ชม กรณีนี้นะคะก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนไปคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขามีคำสั่งย้ายคุณฤทธิกรนุ่นลอยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงานะคะออกไปจากพื้นที่แล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากคณะทำงานของปปช.เขาลงพื้นที่แล้วไปสุ่มตรวจการจำหน่ายตั๋วหรือว่าบัตรค่าบริการผ่านเข้าไปในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันที่เกาะ4แล้วก็เกาะ8นะคะโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเมื่อ 25 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วไปพบว่า มีการจำหน่ายตั๋วส่อไม่โปร่งใสค่ะ คณะทำงานของปปช.ชุดเฉพาะกิจติดตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการจัดการอุทยานแห่งชาติหรือชุดฉก.ฉลามอันดามันนะคะพร้อมกับคณะทำงานรวมกว่า 30 คนนำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันที่จังหวัดพังงา โดยลงพื้นที่บริเวณที่เกาะ4แล้วก็เกาะ8หลังจากมีการประกาศให้จัดเก็บรายได้แบบ e-ticket หรือตั๋วแบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็ม 100% นะคะการบุกตรวจดังกล่าวเป็นปฏิบัติการทางลับไม่ได้บอกกล่าวกับทางอุทยานล่วงหน้าก็คือไปปุ๊บตรวจปั๊บเลยค่ะพอคณะทำงานไปถึงยื่นหนังสือขอเข้าตรวจสอบกับนายฤทธิกรนุ่นลอย ซึ่งเป็นนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาเพื่อขอเข้าตรวจสอบนะคะ ซึ่งคณะทำงานปปช.เขามีข้อมูลหมดละว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยต่างชาติที่แจ้งจากผู้ประกอบการในการซื้อตั๋วผ่านทางระบบ e-ticket ของวันนั้นก็คือ 25 มีนาคม มีกี่คน มีต่างชาติเท่าไหร่เป็นคนไทยเท่าไหร่เด็กเท่าไหร่ผู้ใหญ่เท่าไหร่เขาอยู่ในมือหมดละปปช.เขามีข้อมูลแล้วคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็เลยแยกย้ายกันแบ่งหน้าที่กันเข้าประจำจุดค่ะ พอเรือผู้ประกอบการหลายบริษัททยอยเดินทางกันเข้ามาเทียบชายหาดคณะทำงานนำจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่โดยสารมา แล้วก็ไปตรวจสอบภายหลังจากไกด์ที่นำเที่ยวประจำเรือในแต่ละลำแต่ละลำนะคะก็จะนำ QR code เนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่ประจำจุดสแกนเพื่อระบุถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่ซื้อตั๋วแบบ e-ticket เข้ามา ปรากฏว่าคณะทำงานเฝ้าติดตามอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงคุณผู้ชม ไปตรวจพบว่าเรือผู้ประกอบการท่องเที่ยวเอกชนจำนวนประมาณ 15 ลำที่เข้ามาเทียบชายหาดเพื่อส่งนักท่องเที่ยวนะคะบางลำเข้ามาส่งนักท่องเที่ยวซื้อตั๋วแบบ e-ticket แจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมา 5 คน ทั้งที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเห็นชัดเลยว่าโดยสารมาเนี่ย 50-60 คน นอกจากนี้ยังไปพบอย่างชัดเจนเลยบางลำเนี่ยนะแจ้งซื้อตั๋วเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยมา 10-20 คน แต่ปรากฏว่าข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางเข้ามาเลยนะคะ รวมทั้งหมดที่พบเห็น มีไม่ถึง50 คนคือตั๋วราคาของคนไทยกับต่างชาติเนี่ยมันต่างกันคุณผู้ชมต่างกันแค่ไหนอ่ะมาดู ราคาตั๋วแบบ e-ticket จำหน่ายในราคาคนไทย100 บาท เด็ก50 บาท ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย500เลยนะคะเห็นความต่างไหมคะ ผู้ใหญ่คนไทย100ผู้ใหญ่ต่างชาติ500 บาทเด็กคนไทย50 บาทถ้าเป็นเด็กต่างชาติ250 บาท จากการตรวจสอบข้อมูลรอบเดือนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะ จำนวน 40,000 คนต่อเดือนค่ะ แต่ข้อเท็จจริงจากการสังเกตการพบว่า ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเลย ส่วนมากเกือบ 100% เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งข้อมูลและสภาพที่พบเห็นแตกต่างกันอย่างชัดเจนทำให้เจ้าหน้าที่ปปช.ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเข้าข่ายการฉีกตั๋วผีมีค่าส่วนต่างผู้ใหญ่เนี่ย400 บาทแล้วก็เด็ก200 บาทนะคะมาคำนวณตัวเลขกลมๆคุณผู้ชมใน1เดือนนะมีนักท่องเที่ยว 40,000 คนถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นผู้ใหญ่ รัฐเนี่ยจะมีรายได้จำนวนต่อเดือนนะ20 ล้านบาท แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย จะเหลืออยู่4ล้านบาทนะคะ ส่วนต่างเห็นชัดไหมคะ16 ล้านบาทเลยทีเดียวนี่แหละความไม่ชอบมาพากลที่ปปช.เขาเห็นได้ชัดเลย คุณสุชาติกลวยกิตานนท์เป็นผู้ช่วยเลขาธิการของปปช.ภาค 8 บอกนะคะว่าเป็นภารกิจติดตามเกี่ยวกับเรื่องของค่าเข้าอุทยานซึ่งปปช.เสนอมาตรการไปเกี่ยวกับเรื่องให้จัดเก็บแบบ e-ticket ส่วนที่มาหมู่เกาะสิมิลันก็เพราะว่าเป็นอุทยานแรกเลยที่ใช้การจัดเก็บแบบ e-ticket 100% และจากการมาตรวจสอบจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากับบริษัททัวร์แต่ละลำก็ยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างแต่ความคลาดเคลื่อนต่างๆคือจะลักษณะแบบหาแนวทางที่จะลดความคลาดเคลื่อนลงอันนี้คือในแง่ของปปช.นะคะหรือเดี๋ยวจะไปแก้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่าในระบบกับหน้างานจริงๆมันมีเรื่องจำนวนคนมีประเภทของนักท่องเที่ยวต่างชาติกับคนไทยค่าธรรมเนียมเนี่ยมันแตกต่างกันเป็น10 เท่าอะค่ะพอแจ้งยอดคนไทยเข้ามาทั้งที่จริงเป็นต่างชาติเยอะทำให้มีความ error อยู่แม้ว่าจะเข้ามาในระบบ e-ticket แต่การตรวจนับก็ยังเป็นแบบ manual ก็คือเจ้าหน้าที่นี่แหละในการไปตรวจนับเอากรณีนี้ยังไม่พบถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่เองไปมีพฤติการในการทุจริตหรือร่วมกับทางเอกชนในการที่จะแสวงหาประโยชน์ถ้าหากพบนะคะก็จะดำเนินการให้เป็นเรื่องกล่าวหาร้องเรียนต่อไปค่ะ
คือในเบื้องต้นนี้ผมว่าก็เลยมีว่าพอเราประสานทางอุทยานแล้วคือให้เขาดำเนินการในตามกฎกติกาเขาก่อนในเรื่องการปรับอะไรต่างๆและในส่วนที่ถ้าจะพูดถึงเรื่องเจตนาที่จะถึงขั้นที่อะไรหรือไม่ผมว่ามันคงต้องไปดูรายละเอียดอีกทีแต่ว่าในเบื้องต้นอย่างน้อยก็เมื่อพบเห็นอย่างนี้แล้วก็ให้ทางอุทยานเนี่ยจะดำเนินการตามระเบียบของ กรมอุทยานในการปรับผู้ที่ แจ้งมาไม่ตรงกับที่เข้าชมอุทยานนะครับเรายังไม่พบเห็นถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยไปมีพฤติการในการทุจริตหรือร่วมกับทางเอกชนในการที่จะ แสวงหาประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่าในการดำเนินการนี้ถ้าเกิดเราพบเห็นในลักษณะอย่างนั้นนะเราก็คงจะมีการดำเนินการให้เป็นเรื่องร้องเรียนกล่าวหาร้องเรียนต่อไป
ขณะที่คุณยุทธนาวิมลเมืองหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังนะครับพูดถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่จะเห็นว่าไม่ไปดำเนินการตรวจนับให้มันตรงตามใบงานหรือว่า e-ticket ที่ซื้อมาซึ่งตัวเลขนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าเรือบางลำบางบริษัทซื้อมาแค่5คนแต่มาจริง เต็มลำคือ50คนมีส่วนต่างจำนวนมากซึ่งตรงนี้ปปช.จะติดตามเจ้าหน้าที่ว่าจะต้องดำเนินการปรับหรือไม่อย่างไรนอกจากนี้ปปช.จะขอดูข้อมูลย้อนหลังและต้องดำเนินการกับบริษัทที่ซื้อตั๋วผิดประเภทหรือไม่ซื้อตั๋วให้ตรงตามจำนวนของนักท่องเที่ยวด้วยครับ
นะครับแต่การสังเกตดูของทีมงานคณะทำงานนะครับก็ปรากฏว่ามีจำนวนเพียงน่าจะไม่ถึงสัก 10% นะครับอาจจะ30 คนหรือ 40 คนโดยประมาณ นะครับซึ่งผิดวิสัยนะครับปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับที่เราเห็นว่า ไม่ไปดำเนินการตรวจนับ ให้มันตรงตามใบงานหรือ e-ticket ที่ซื้อมาซึ่งตัวเลข แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเรือบางลำบางบริษัทเนี่ยซื้อมาแค่5คน นะครับแต่มาจริงเต็มลำก็คือ50คนซึ่งตอนนี้เดี๋ยวปปช.ก็จะติดตามเจ้าที่นะครับว่าจะต้องไปดำเนินการปรับ หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็เจ้าที่รายงานมาว่ามีแค่รายเดียวนะครับที่ผ่านมานะครับก็เป็นข้อสังเกตนะครับเดี๋ยวปปช.อาจจะขอข้อมูลย้อนหลังมาดูนะครับก็ต้องดำเนินการติดตามนะครับว่าคุณได้ดำเนินการกับบริษัทที่ซื้อตั๋วผิดประเภทหรือไม่ซื้อตั๋วให้ตรงตามจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ
ขณะที่นายฤทธิกรนุ่นลอยเป็นนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาก็บอกนะครับว่าจากการสุ่มตรวจพบข้อผิดพลาดในบางรายการที่ไม่ตรงทุกครั้งที่ตรวจพบจะมีการจับปรับครั้งแรก 5,000 บาทแล้วก็มีการจ่ายเงินในใบเสร็จให้ครบซึ่งมีอยู่ประปรายแล้วก็ปรับเรื่อยมาส่วนสาเหตุอาจจะเข้ามาเช้าขาดเกินก็มาปรับเพราะเราเก็บเงินต่อไม่ได้ต้องปรับเป็นวินัยทันทีเคสปรับเนี่ยก็มีวันละ 5,000 ถึง 10,000 บาทเลยนะครับบางวันก็ไม่มีบางวันก็ 20,000 แล้วแต่ระเบียบ ปรับเป็นวินัยกฎหมายใหม่ความผิดทั่วไปก็ปรับถ้าไม่ปรับก็ดำเนินคดีซึ่งอำนาจอยู่ที่อุทยานเองถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดอยู่บางครั้งก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจแล้วก็ลงโทษมีหนังสือแจ้งเตือนผู้ประกอบการไกด์ให้กวดขันไม่เช่นนั้นจะโดนค่าปรับตามจำนวน3ครั้งแล้วต้องเพิกถอนใบอนุญาตซึ่งเท่าที่ทราบยังไม่เคยมีใครถูกเพิกถอนใบอนุญาตเพราะก็เพิ่งย้ายมาเหมือนกันสำหรับสาเหตุของการรั่วไหลของจำนวนเงินในแต่ละวันข้อแรกครับน่าจะเกิดมาจากการรวบรวมแบบแมนนวลหรือการสรุปตัวเลข2ก็คือนักท่องเที่ยวบางส่วนมาไม่ครบหรืออาจจะไปเล่นน้ำจุดอื่นมามันมีหลายปัจจัยเลยครับ
ได้มีการตรวจสุ่มตรวจก็มีข้อผิดพลาดไปบางรายจะไม่ตรงหรือไม่อะไรนะทีนี้เราทางเราเมื่อตรวจพบเราก็ทำการปรับเป็นวินัยนะครับก็ครั้งแรกก็ 5,000 แล้วก็ส่วนที่ไม่ครบก็จะต้องมีการจ่ายเงินนะครับในใบเสร็จปปม. ซึ่งก็มีองค์คณะ3คน นะครับก็มี ระดับชำนาญการพิเศษชำนาญการและก็ ปฏิบัติการนะครับเรื่องการรวบรวม เมนนวลนะรวมสรุปตัวเลข2ก็อาจจะนักท่องเที่ยวบางส่วนก็อาจจะมาไม่ครบหรืออาจจะด้วยอาจจะไปเล่นน้ำจุดอื่นมาที่ได้คุยกับท่านผช.ก็มี 3-4 ปัจจัยด้วยกัน อันเราก็ต้องควบคุมปัจจัยเหล่านั้นแล้วก็ต้องกวดขัน นะครับก็
ทางคณะทำงานของปปช.ชุดฉก.ฉลามอันดามันจะทำการตรวจสอบพยานหลักฐานหรือว่าเอกสารต่างๆอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะพร้อมกับเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดหากพบว่ามีข้อมูลเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนรู้เห็นเป็นใจร่วมกับผู้ประกอบการจะมีการดำเนินการยกเหตุสงสัยว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นและจะดำเนินการตามกระบวนการต่อไปพร้อมทางให้ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาได้ดำเนินการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่มีการเปรียบเทียบปรับกับบริษัทหรือไม่และเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติตามกฎของอุทยานหรือไม่ต่อไปด้วยค่ะ ทีนี้มาดูข้อมูลจากสำนักงานอุทยานแห่งชาตินะคะพบว่ารายได้ตั้งแต่ 1 ถึง 23 มีนาคม ปี 2568 ก็คือปีนี้แหละคุณผู้ชมจำนวน 157 ล้านบาทลดลง 25 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 13.93% นักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ 1,171,082 คนลดลง 58,906 คนคิดเป็น 4.79% ขณะที่ 5 อันดับอุทยานที่ทำเงินรายได้สูงที่สุดมีดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นะคะอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี 49 ล้านบาท 2 ก็คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน 16 ล้านบาท 3 คืออุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏค่ะ 10 ล้านบาท 4 ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาศก 8 ล้านบาทและ 5 อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา 7 ล้านบาทนะคะอันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพราะว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นและปปช.ตั้งข้อสงสัยว่าส่อทุจริตหรือไม่คุณผู้ชม